สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาจัดทรงกิ่งของทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นต้นนี้ ต้นที่ผมได้รักษาการป่วย มาจนหายปกตินะครับ หาย 100% แล้ว ปีนี้ก็ มีสิทธิ์ลุ้นติดดอก เพราะว่า อายุก็เข้าสู่ปีที่ 5 นะครับ ก็วันที่ 28 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีอายุ 5 ปีเนาะ การจัดทรงกิ่งนะครับ กิ่งไหนที่เราเห็นว่า มันจะอยู่ใกล้กันเกินไปนะครับ มันอาจจะขัดหูขัดตาเนาะ เราก็ ค่อยๆเก็บออกนะครับตอนนี้ก็จัดทรงได้ ค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับแต่ละกิ่งก็เป็นกิ่งที่ใหญ่เนาะ บางกิ่งมันก็เท่าแขนแล้วก็มีนะครับ อย่างกิ่งข้างล่างเนี่ย เท่าแขนแล้วนะครับ กิ่งข้างบนมันก็ 2 นิ้วขึ้นนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับ วันนี้ผม จะตัดกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ออก เนี่ยกิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ จะเห็นชัดเจน นี่ครับ กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ ซึ่งมันอยู่ตรงกลางนะครับมันจะแทรกอยู่ตรงกลาง ระหว่างกิ่งนี้กับกิ่งนี้นะครับ เนี่ยมันจะมาทางนี้ ต่อไปถ้ามันโตขึ้นเนาะถ้าทรงพุ่มโตขึ้นมันก็จะเบียดกันเกินไปนะครับ เราก็ต้องมาเจ็บออก จัดทรงไปเรื่อยๆเนาะ รอลุ้นดอก นี่ครับกิ่งนี้เนาะ เลื่อยข้างล่างนิดนึง นี่ครับพอแล้ว นี่นะครับ ออกแล้ว ก็ใหญ่นะครับ เนี่ย ใหญ่พอสมควรนะครับ น่าจะประมาณนิ้วกว่าเนาะ เนี่ยแต่ละกิ่งอย่างกิ่งเนี้ยนะครับเท่าแขนแล้วครับเนี่ย เท่าแขนผมแล้ว นี่ครับ กิ่งข้างบนนี่ก็ใหญ่นะครับใหญ่แล้วเนี่ย กิ่งนี้ก็เลี้ยงมาใหม่เนาะ เลี้ยงมาใหม่จากอาการป่วย กิ่งนี้ก็ให้ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาส่องดูทางนี้ หลังจากที่เราตัดออกไป นี่ครับมันจะโล่ง โล่งแล้ว โล่งโปร่งเนาะ กิ่งแต่ละกิ่งก็จะเป็นอิสระครับ ก็พยายามดูนะครับ ดูแต่ละกิ่ง มันจะอยู่ใกล้กันเกินไปไหมนะครับ ก็จะมีกิ่งข้างบนนะ กิ่งนั้น มันก็มีกิ่งเล็กกิ่งน้อยที่มันเยอะอยู่ เดี๋ยวใช้บันไดนะครับ ใช้บันไดใช้กรรไกรเล็กขึ้นไปตัด บางทีก็อาจจะได้ตัดยอดนะครับ เพราะว่าตัดยอดเพราะว่ามันขึ้นไปเยอะเนาะ วันนั้นผมตัดกิ่งประธานตรงนั้นออก แต่ใช้ตรงนู้นเป็นกิ่งประธานแทนนะครับ ตรงนู้นมันขึ้นไปสูงนะครับ สูงแล้วพุ่งเลย ยอดใหญ่นะครับ เนี่ยดูสภาพ มีสิทธิ์ลุ้นดอกปีนี้ แต่ละกิ่งมันก็เป็นอิสระเนาะ มันไม่ชิดกันเกินไปนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ทำคลิปไม่ยาวเนาะ มาตัดกิ่งแค่กิ่งเดียว ให้ดูอีกมุมหนึ่งเนี่ยกิ่งประธานเลือกใหม่ เป็นยอดที่สวยนะครับ ยอดสวยงาม กิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันก็ต่ำอยู่พอสมควรนะครับ เนี่ยเราก็อาจจะไม่ตัดยอดเนาะ กิ่งข้างล่างนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ คลิปสั้นๆ ตัดกิ่งเดียวประมาณ 5 นาทีเนาะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามและก็รับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ